เพื่อนครับ หลายคนตั้งคำถามกับผมว่าการที่ Bitcoin ร่วงลงมาที่โซน 28,400 หรือประมาณ 28,000 แล้วเนี่ย เป็นจุดที่แอดได้บอกไว้ นี่คือจุดช้อนเลยหรือเปล่าครับแอด ผมช้อนเลยดีไหม วันนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจมาบอกถึงทิศทางและโมเมนตัมต่างๆของ Bitcoin ครับว่าการร่วงลงมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันจะกลับตัวกันหรือยัง และที่น่าเป็นห่วงนั้นก็คือ Altcoin หลายๆเหรียญครับเริ่มเสียทรง ใครที่ถือ Altcoin อยู่ในช่วงนี้ต้องตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับไปติดตามรับฟังกันเลย ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 20 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้ต้องบอกว่าทิศทางของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ และผมก็มีข้อมูลอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก่อนอื่นครับผมฝากมาเทรดที่ OKX เนาะเพื่ออะไรครับ เทรดที่ OKX เนี่ยเพื่อจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุด ถ้าใครมาเทรดที่นี่นะครับเพื่อจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมกลับคืนไป อย่างเช่นที่ผมเทรดอยู่ตอนนี้มีค่าธรรมเนียมในการเทรดครับเพื่อนๆซึ่งเราจะได้ส่วนลดกลับคืนมาด้วยนะครับ อันนี้ไม้นี่เป็นไม้ที่ผมเทรดกับเพื่อนๆสมาชิกในช่วงเช้าเนาะ แต่ผมมองว่าน่าจะต้องเริ่มปิดไปก่อนแล้วล่ะนะครับ ก่อนที่ครับเพื่อนๆที่จะไปรับชมคลิปของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละไลค์หน่อยเนาะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้กดฝากกดให้กำลังใจหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเนาะว่าเพื่อนๆมองยังไงต่อจากนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับโอเค หลายคนคงจะทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าผมบอกว่าผมจะรอที่โซนไหน นั่นก็คือช่วงประมาณ 28,400 28,500 จุดแรก จนถึงช่วงประมาณ 28,000 ตัวเลขกลมๆ และต้องมีสัญญาณในการกลับตัวที่ชัดเจน เพราะว่า target ของ QML หรือ QM Pattern ที่เราได้มองกันไปนะครับ ซึ่งผมก็ short มาในคลิปเมื่อวาน วันนี้นะผมก็เปิด long ไปนะ ผมก็ปิดไปเมื่อกี้ อันนี้เป็น Ethereum เนาะ ซึ่งผมก็คงจะปิดไปเลยแล้วกันนะครับ หมายนี้นะ ก็ได้มาเล็กๆน้อยๆนะ ประมาณ 180 ดอลลาร์อะไรแบบนี้นะครับ จริงๆมีการพุ่งไปก่อนหน้านี้ แต่ผมยังไม่ยอมปิดนะ ผมปิดเลยแล้วกัน และใครที่อยากวางแผนเทรดไปกับผมเนาะ เหมือนที่ผมวางแผนให้เพื่อนๆนะครับ ก็ผมวางแผนให้เฉพาะคนที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เพียงแค่เดือนละ 300 บาทครับ ให้การสนับสนุนผมได้เนาะข้อมูลเนี่ยผมจะอัปเดตไว้ในชุมชน รวมถึงใน Discord สำหรับแผนเทรดนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถมาเข้าร่วม ห้องทั่วไปได้นะ ผมก็มีแชร์มุมมองไว้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นห้องทั่วไป โอเค ทีนี้เหตุผลที่ผมยังคงกังวลทำไมผมถึงต้องรีบปิดด้วยนะครับ ในเมื่อเริ่มลงมาที่โซน 28,000 แล้วนี่ ไอช่วงประมาณ 28,600 ซึ่งมาดูในช่วงนี้เนี่ยแท่งเทียนที่เป็นแรงซื้อจ๋าๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจน การที่มีการ rebound ขึ้นมาในภาพระยะสั้นก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในภาพระยะสั้นยังมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้อยู่ ยังไม่ได้มั่นใจมากมายสักเท่าไหร่ ว่าราคา Bitcoin จะ rebound ขึ้นไปได้ หรือมุมมองที่อาจจะเกิดขึ้นตอนนี้ครับ อาจจะเป็นกรณีไหล่ซ้ายหัว อันนี้อาจจะรอไหล่ขวาหรือเปล่าอ่ะแล้วค่อยเป็น head and shoulder ค่อยกลับตัวหลังจากนั้น อาจจะพุ่งขึ้นไปเพื่อลงมาทำเป็นไหล่ขวาอีกสักนิดสักหน่อยอยู่นะครับจริงๆ ผมยังแอบรอโซนสัก 28,200 เนื่องจากพอเรามาดูในส่วนของ CME Gap เนี่ยนะครับของ Bitcoin ที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้เพื่อจะเห็นได้ว่าการลงมารอบนี้ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเหมือนจะยังลงไม่จบมันยังลงไม่สุดอ่ะไหนๆก็ลงมาแล้วรอบนี้เนี่ยจะถึงอยู่แล้วเนี่ยขอแบบลงอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับลงมาปิดให้มันจบๆและลงมาแล้วเนี่ยจะกลับตัวได้ไหมเนี่ยเราค่อยไปว่ากัน ฉะนั้นผมจะให้นัยสำคัญไปที่มีโอกาสอยู่ที่จะลงมาประมาณ 28,200 แล้วทีนี้ผมจะเอาไงต่อดีครับแอดผมอยากจะกดเข้าเทรดแล้วเนี่ยผมจะทำยังไงดี เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับรอติดตามแล้วกันสำหรับราคาไทยนะเรายังมองโอกาสที่จะร่วงลงไปที่ 970,000 ได้อยู่นะครับอาจจะรอที่โซนนี้จนถึงช่วงประมาณ 960,000 โดยประมาณ ไปก็เป็น ethereum ครับก็ลงมาที่ช่วงแนวรับสำคัญแล้วแต่ผมยังมองว่าถึงแม้จะเกิดสัญญาณ bullish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยแต่คือเท่าที่เราดูเนาะจะเห็นได้ว่าแท่งเทียนยังมีแรงเทขายอยู่เรื่อยๆ ผมยังมองโอกาสที่ ethereum อาจจะยังลงต่อได้อยู่นะครับเล็กๆน้อยๆก็เหมือนกับ Bitcoin นั่นแหละ ผมยังคงโฟกัสโซนของ ethereum ไปที่โซนประมาณ 1,880 จนถึงช่วงประมาณ 1,850 เนี่ยกรอบเขียวๆกรอบนี้ มันเป็นแท่ง bearish engulfing เนาะฉะนั้นแท่งเทียนแท่งนี้มันดูไม่ดี ในภาพระยะสั้นเนี่ยยังไม่ได้มองว่าจะกลับตัวเร็วๆนี้นะครับ ฉะนั้นอาจจะรอเขามาพักตัวหรือแบบหรืออาจจะเป็นในส่วนของ rising wedge หรือ falling wedge falling wedge โทษทีนะ อาจจะเป็น falling wedge sideways แบบนี้ไปก่อน แล้วค่อยกลับตัวอีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้เป็น pattern กลับตัวเนี่ยค่อยน่าสนใจนะสำหรับ ethereum ครับต่อไปเรามาดูที่ OKB เลยกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมยังคงมอง OKB เนี่ยวิ่งเป็นเหมือน bull flag อยู่ แต่ว่าจุดที่เราจะรอกันเนี่ย ผมยังคงให้นัยสำคัญไปที่โซนประมาณ 48 นะครับ จนถึงช่วงประมาณ 45 น่าจะต้องรอโฟกัสที่โซนประมาณนี้เนาะ เพราะว่ายังไม่เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่ชัดเจน แต่ผมมองว่าถ้าร่วงลงมาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะ อาจจะมีการเบรกช่วง 58 เลยก็ได้นะครับ ไปเป็น APE ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าเรา run trend line ของ APE มาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการอะไรครับปิดหลุด trend line ลงมาบ้างแล้วนะครับอาจจะเป็นกรณีนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าเราลองตี trend line เนี่ยเป็นเหมือน triangle เนี่ยเขาเหมือนจะปิดหลุดลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะเห็นไหมอาจจะเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อ ซึ่ง target ของ APE เนี่ยถ้าลงไปนะครับเราจะเห็นได้ว่าจะมีช่วงรับสำคัญของไส้เทียนเนี่ยรองรับเราอยู่ 3.79 หรือ 3.8 นะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะก็จะเป็นช่วง 3.4 โดยประมาณนะครับที่ APE เนี่ยอาจจะลงไปถึงจากการไปหลุด trend line ตรงนี้ครับต่อไปเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับก็จะเป็น Algorand นะหรือ Algo นะครับจริงๆตัวนี้ก็เป็นแผนเทรดกับผมกับสมาชิกด้วย ซึ่งก็ต้องโดน SL ไปที่เรียบร้อยแล้วนะใครเข้าเหรียญนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้เข้านะเพราะว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยที่มาสมัครช้าไปหน่อยแล้วไม่ได้ทันแผนก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมได้วางแผนไปน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ SL เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เนี่ยคือเราโดน SL แล้วเนาะเพราะว่าผมมองเป็นเหมือน triangle เหมือนกันทุกๆเหรียญนะเราก็เลยสุ่มดูนะครับว่าเหรียญไหนยังไม่ได้วิ่งบ้าง โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกเนาะใครที่สมัครสมาชิกไม่ได้หมายความว่าจะกำไรทุกเหรียญที่เข้าเทรดนะครับแล้วก็ผมไม่ได้รู้อนาคตว่าเหรียญจะพุ่งหรือไม่พุ่ง ผมรู้แค่ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันคุ้มไหมเหรียญนะยังไม่ได้วิ่ง มันอาจจะมีโอกาสในการวิ่งก็ได้ เราแค่คาดการไว้นะครับ เพราะว่า RSI เนี่ยยังมีช่องว่างให้ลงได้อีกนะครับ ถึงจะเป็นสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้น แสดงว่า Algorand เนี่ยมีโอกาสลงมาได้ถึง 0.162 เลยทีเดียวครับ แล้วก็ target คร่าวๆประมาณ 0.18 ต่อไปก็เป็นชิบะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าชิบะก็มีการหลุด trend line เหมือนกันแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม trend line ลากขึ้นมาเนี่ยเริ่มหลุดเป็นเต็มๆแท่งแล้วนะ ก่อนหน้านี้แบบปิดแค่ทิ้งไส้นะครับฉะนั้นแล้วครับเอาคอยหลายเหรียญค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ มีไส้เทียนจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีช่วง low อีกจุดหนึ่งนะครับ แสดงว่าชิบะมีโอกาสร่วงได้อีกเยอะเลยนะ ถ้าเป็น low อีกจุดหนึ่งเนี่ยค่อนข้างลึก ซึ่งถามว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลกเนาะที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมมองชิบะเนี่ยวิ่งในกรอบ sideway ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม low เดิม low เดิมและอาจจะเป็น low เดิมอีกรอบหนึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ต้องตอบว่ามีโอกาส ต่อไปเป็น SAND นะครับก็ปิดปริมๆเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่ผมได้บอกไปเอาคอยหลายเหรียญเริ่มเสียทรงแบบไม่โอเคสักเท่าไหร่นะทั้งที่ทรงเนี่ยมันเป็น ascending triangle เตรียมที่จะเบรกขึ้นต่อซะด้วยซ้ำนะครับอย่าง SAND เนี่ยจริงๆ ถ้ามองว่า SL หรือยังผมก็มองว่าอาจจะต้อง SL ไปก่อนนะเพราะว่าแนวโน้มอาจจะเป็นการ rebound เพื่อจะลงต่อได้อยู่นะครับ target ก็มองไปที่ช่วง low เดิมช่วงนี้เลยนะครับประมาณที่ 0.52 นะครับต่อไปก็เป็น DYDX นะครับซึ่งผมเข้าไปช่วงนี้และผมเห็นแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยแดงๆเนี่ยนะครับซึ่งมันก็แดงๆแทบจะทุกเหรียญแล้วเนาะผมก็เลยขายไปก่อน ถามว่า DYDX เนี่ยเสียทรงแย่เหมือนกับทุกเหรียญไหมก็บอกว่าไม่นะเพราะเหรียญอื่นๆเนี่ย triangle ตรงนี้เนี่ยเขาหลุดลงมาแบบนี้นะแต่ DYDX เนี่ยดันเบรกเหนือได้นะครับผมจะมองว่าอาจจะเป็นการ sideway ออกข้างไปก่อนหรือจะพักตัวลงมาบริเวณ trend line ช่วงนี้นะครับถ้ายังไม่ได้หลุด low นี้นะผมมองว่าจริงๆ DYDX เนี่ยจะยัง run ต่อไปได้นะประมาณ 2.37 2.4 โดยประมาณน่าจะเป็นไส้เทียนนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าดูดีกว่าเอาคอยเหรียญอื่นๆที่ผมได้พูดมานะครับอันนี้จะเป็นการ break trend line ออกมานะครับต่อไปเป็นน้องหมาอะไรกันครับจริงๆน้องหมาเนี่ยก็มีการ break triangle ในภาพใหญ่ลงมาเนาะจุดนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็จะเป็นช่วง low นี้เนาะเรามองเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆมีการกลับลงมา test ยังไม่ได้หลุดเด้งตรงนี้ก็ยังไม่ได้หลุดนะจริงๆใคร run trend น้องหมาเนี่ยต้องบอกว่ายังคง run ต่อไปได้นะครับก็จะเป็นเห็นไหม trend line ขาขึ้นตรงนี้เราโฟกัสที่ตรงนี้นะ trend line ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใน time frame daily นะผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวนะผมยังมองน้องหมาเนี่ยยังคงวิ่งเป็นการ sideway แล้วกันครับยังคงพอที่จะมีลุ้นที่จะไปต่อนะซึ่งถ้าเท่าที่สังเกตนะน้องหมาไม่ได้ร่วงแรงเหมือนอย่างหลายๆเหรียญที่เราเปิดดูกันมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งใน time frame 4 ชั่วโมงอะไรเห็นสัญญาณกลับตัวอะไรไหมก็ต้องบอกว่ามีบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมจากสัญญาณ bearish divergence ตรงนี้กรณีไหนก็ผมยังมองว่าให้ลอง run trend ไปก่อนหรืออาจจะเป็นในส่วนของอะไรครับ triangle รูปแบบนี้sideway ในแนวโน้มขาลงแบบนี้แทนนะครับจากที่ผมมองว่าจะเป็นแบบนี้เนาะ sideway แบบนี้อาจจะเป็นล่างลงแทนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่แต่ถือว่า เราใช้ trend line เนี่ยในการ run trend ไปก่อนนะครับ เพื่อนๆและใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX ผมฝากเพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างเนาะจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดที่สูงที่สุดครับถ้าใช้รหัสแนะนำของผมเนาะแล้วก็แผนการเทรดของผมนะครับผมจะอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมเท่านั้นเนาะก็เพื่อนๆสมัครเพียงแค่เดือนละ300 บาทครับกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับที่เรามาฟังสรุปกันครับเพื่อนๆทิศทางของ Bitcoin ในตอนนี้ทำไมผมถึงบอกว่าอาจจะยังน่าเป็นห่วงอยู่นะซึ่งผมเคยได้บอกในข้อมูลนี้ไปแล้วนะครับก็สำหรับ DXY ซึ่งจะวิ่งสวนทางกับ Bitcoin นั่นเองตรงนี้เนี่ย DXY เริ่มส่งสัญญาณในการกลับตัวครับหรือ bullish divergence หรืออาจจะมองเป็น pattern ของ double bottom ยังมีโอกาสอยู่ถ้าเป็นกรณีนี้ครับทั้งในภาพระยะสั้นตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแรงขายลดลงแล้วด้วยแล้วก็ในภาพใหญ่ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเรามาระวังในการพักตัวของ Bitcoin ซึ่งก็ต้องบอกว่า Bitcoin ก็ขึ้นมาเยอะแล้วเป็นจุดที่หลายคนเริ่มมองถึงโอกาสในการขายแล้วคอยเองเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับราคาที่พุ่งสูงขึ้นใน time frame daily และโมเมนตัมเนี่ยสวนทางกันสวนทางกันสวนทางกันโมเมนตัมเนี่ยต่ำลงหมดเลยซึ่งมันส่งผลหรือบ่งบอกถึงสัญญาณ bearish divergence ทั้งใน time frame daily ทั้งใน time frame 3 day ซึ่งนี่มันยังไม่ใช่การร่วงลงอาจจะยังไม่จบแค่นี้ครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังแนวโน้มขาลงที่หนักหน่วงมากกว่านี้เอาไว้อยู่นะครับอันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่เริ่มต้นก็ได้ถ้า DXY เนี่ยจะกลับตัวจริงๆทำไมผมถึงบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นก็ได้นะครับอันนี้ถ้าเราดูตามข้อมูล on-chain ตามคนที่เขาถือ Bitcoin มาในภาพระยะยาวในหลัก 5 ปีถึง 7 ปีเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งนะที่ต้องระมัดระวังคือเขาเริ่มมีการเคลื่อนย้าย Bitcoin เข้ามาในกระดานเทรดครับเพื่อนๆและสิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือ gap ที่มีการเปิดทิ้งไว้ที่โซนไหนบ้าง 28,000 โดยประมาณ แล้วก็ช่วงไหนอีกนะครับ เป็นช่วง 21,000 หรือ 20,000 ดอลลาร์เลยนะ จุดนี้ค่อนข้างร่วงลึกครับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าจะลงมาถึงหรือเปล่า เราแค่มองถึงโอกาสความเป็นไปได้เอาไว้ 28,000 25,000 และก็ 20,000 ครับ 3 จุดนี้เป็นไปได้ทั้งหมดที่อาจจะลงมาอ่ะเรามาทิ้งท้ายกันที่ข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือการที่มีคนโอนเอา Bitcoin เข้ามาเนี่ย เห็นไหมครับ จุดส้มๆเมื่อไหร่ก็ตามแหมรู้ดีเหลือเกินนะ รู้ดีเหลือเกินนะครับแหมโอนเข้ามาตอนที่สูงๆซะด้วย โอนเข้ามาช่วงปลายยอดซะด้วยสิ ซึ่งพอโอนเข้ามาเกิดจุดส้มๆเมื่อไหร่แล้วก็นะครับ เห็นไหมครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยเรียกได้ว่าเทกระจาดเทกระจายนะครับร่วงยับเยินนะครับแหมไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับร่วงสู่นรกอเวจีนะครับจังหวะนี้ฉะนั้นครับเพื่อนๆต้องเตรียมตัวรับมือนะครับก็จะเห็นได้จากในส่วนของ supply zone จาก liquidity เนี่ยนะครับแต่ละโซนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเหนือ 29,000 ขึ้นไปช่วงประมาณ 30,000 เนี่ยมีกำแพงตั้งไว้อยู่ทั้งนั้นเลยนะครับ29,000 กว่าๆเนี่ย29,500 29,800 นู่นนั่นนี่ ผมก็เลยจะสรุปให้ฟังง่ายๆครับเพื่อนๆมุมมองของผมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าราคาจะลงมาก่อนที่ 28,000 อะไรแบบนี้ลงมาปิด gap ก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นไปนะครับแต่การเด้งขึ้นรอบนี้ผมยังมองว่าน่าจะยังไม่เกินช่วงประมาณ 30,000 ซึ่งจะเป็นสภาพคล่องที่ผมเปิดให้ดูไปแต่ว่าจะเป็นกรณีเพื่อที่จะเด้งลงต่อได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแนวโน้มของเทรนตรงนี้มันเป็นขาลงเห็นไหมการเด้งขึ้นมายังคงเป็นการทำ high low อยู่นะครับผมจะมองเป็น 2 กรณีคือ อาจจะร่วงลงไปเลยนะครับ แล้วค่อยดูพฤติกรรมโซนนี้ว่ามีพฤติกรรมในการกลับตัวไหม IT โซนมาเปิด gap ปิด gap ที่ 28,000เนี่ยโซนแรก ถ้าลงมา 28,000 ยังดันไม่มีพฤติกรรมในการกลับตัวอีกลงมาแล้วไม่มีเนี่ย ก็เจอกันที่ 25,000 25,000 มีไหม ถ้าไม่มีอ่ะเจอกันที่ 20,000 ประมาณนี้เลยครับ 20,000 มีไหมไม่มีก็ค่อยไปว่ากันโซนถัดไป นี่ผมมองเป็น step ประมาณนี้เลย ผมไม่ได้บอกว่าลงมาถึงโซนแล้วราคา Bitcoin แม่งจะต้องกลับตัวเลย ซึ่งในภาพระยะสั้นตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้มั่นใจนะผมก็บอกไปแล้ว แต่ถ้าเอาตาม sense ของผม ผมมองว่าควรจะลงมา 28,000 เลยให้มันจบๆ แล้วจะเกิดพฤติกรรมในการกลับตัวไหมเนี่ย จะเกิดไหมเนี่ย อันนี้ต้องรอดู action ที่โซนนั้นอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดที่โซนนี้นะครับ ถ้าเกิดที่โซนนี้ มีโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะ rebound ขึ้นไปตั้งแต่ประมาณ 29,300 29,500 จนถึงช่วงประมาณไม่เกิน 30,000 ดอลลาร์ หรืออยู่ดีๆ ถ้าราคาจะขึ้นไปเลยนะครับผมก็ค่อยกดเข้าเทรดตรงนี้ หรือจนกว่าว่าอะไรครับ อาจจะเป็นในส่วนของ Head and Shoulder ที่ผมได้พูดไปนะครับ อันนี้ผมก็ค่อยกดเข้าเทรดก็ได้ รอโฟกัสที่โซนต่างๆ ว่ามีสัญญาณอะไรน่าสนใจหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เต็มอิ่มกับข้อมูลในวันนี้หรือเปล่า ใครที่ถือเอาคอยอยู่ก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยเนาะ ซึ่งเทรนด์ตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แล้วก็สัญญาณหลาย ๆ อย่างนะครับ เริ่มบ่งบอกถึงทิศทางที่อาจจะมีการพักตัวที่รุนแรงต่อจากนี้ก็ได้ รอจับตาดูที่โซน 28,000 แล้วกันครับ เพราะว่าผมก็รอเหมือนกัน ยังไงฝากกดไลค์ กด sub คอมเมนต์พูดคุยได้กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ